ฮัลโหล Hawaii สวัสดีค่ะ วันนี้นะ Hawaii จะมาแอบดูสระว่ายน้ำนะคะท่านผู้ชม ตอนบ่ายๆ เสียงดังมาก เขาจะมีบรรยากาศตอนบ่ายๆเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศสระน้ำท่านผู้ชม ไม่กล้าถ่ายเยอะกลัว Security มาตะโกนใส่ เหมือนที่เคยเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ Hawaii จะพยายามบอกว่ามันไม่ตรงกับบริบทที่ Hawaii เป็น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Hawaii ไม่อยากฝืนท่านผู้ชม เพราะว่าสระน้ำในแบบของ Hawaii ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งที่ Hawaii ไม่เคยบอกคือที่ลาสเวกัสนะคะ เวลาเขาเข้ามาที่นี่กันเนี่ย เขาจะเรียกว่า Day Pool Party ค่ะ ก็จะเป็นปาร์ตี้ในตอนกลางวันท่านผู้ชมในสระว่ายน้ำนะคะ เขามากันเพื่อสิ่งนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ถ้ามองกันจริงๆนะ บางคนหนวดขาวเลยหัวขาวเลยนะโหเต้นไม่ยั้งจริงๆท่านผู้ชม เขาเรียกว่าไม่กักเลยอะ่ะ ปลดปล่อยเต็มที่นะ Hawaii ก็มีความสุขนะ เห็นเขามีความสุขกันนะคะทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำกับท่านผู้ชม ชีวิตนี้ชีวิตเดียว เท่านั้นเองนะคะชีวิตก่อนหน้านั้นเราก็ไม่รู้ชีวิตข้างหน้า Hawaii ไม่มีแล้วค่ะ Hawaii จบแล้วจบเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีชีวิตหน้าเนี่ย Hawaii คิดว่าก็คงจะไม่มีใครที่ระลึกชาติกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมีอะไรทำอะไรแล้วมีความสุขทำไม่เดือดร้อนใครทำไปเลยค่ะ วันนี้ฮัลโหล Hawaii ไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วยรักษาสุขภาพจิตด้วยทำอะไรแล้วมีความสุขทำเลยเหมือนที่ Hawaii บอกค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
I go on and on and on again. He thinking he the one. I got like four of him. Yeah, I'm sitting first class like valedictorian. Uh, came a long way from rag to riches. Five star bitch. I taste so delicious. Let him lick the plate. Yeah, I make him do the dishes.